แป๊บหนึ่งพี่ ลูกเลิกกี่โมงอะ โอ้ยชีวิต แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆสาวๆไปถามกิมหน่อยลูกว่าไทก้าเลิกเรียนกี่โมง
เก็บมาที่ล่าง
ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ คุณเคยเห็นมุมนี้ไหมครับผม มุมนี้ครับมุมนี้ครับ เฮ้ย คือไทก้าเนี่ยบางครั้งมัน มันมีเรียนพิเศษ ก็เลย ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้มีเรียนพิเศษหรือเปล่า มีคนบอกปกติไม่เคยดูไลฟ์ใครนานขนาดนี้เลยวันนั้นเจอพี่จ้าที่เดอะมอลล์ ดู ไม่ไม้กันสั่นเลยครับเดินไลฟ์สบายสบาย โอ้ยตายแล้วก็ปกติผมจะไม่ค่อยนะครับที่จะ ไลฟ์ไปคุยไป เดินไปเนี่ยไม่ค่อยนะครับชอบนั่งคุยเฉยๆดีกว่า โอ้โหโทษทีนะคอมเมนต์อ่านไม่ทันเลยมาเป็นเบื่อ คนดูเยอะแล้ว ระวังช่องจะโดนแบนนะครับ
สามโมงสิบ
สามโมงสิบ โอเค แล้วสรุปยังไงนี่ฉันต้องใส่พื้นหลังหรือเปล่า พื้นหลังทำยังไงก่อน ดูก่อนนะ wallpaper เหรอ wallpaper เอ ไอ เหรอ ทำยังไง มันอยู่ตรงไหน ตรง wallpaper เอ ไอ เหรอ ดูก่อนนะ ปึ้ง wallpaper เอ ไอ เรามาร่วมกันสร้างใช่ปะวะ เริ่มเลย สลับเป็น layout แบบตารางหรือไม่ สลับ คืออะไรวะ เริ่มเลย แม่โทรมาว่ะ โว้ย ออกจาก wallpaper กำลังไปรับครับกำลังไปรับ แล้วถ้าเรานี้เราคุยโทรศัพท์ได้ไหม อยากรู้เวลา อยากรู้เวลาที่เราไลฟ์เนี่ย เราคุยโทรศัพท์ได้ไหม Feel นะตอนนี้นะ ท่ามันจะเป็นแบบ คนเวลาคนอื่นมองมาเนี่ยจะเป็นท่าเฮียเป็นเป็นคนถืออย่างนี้อยู่ เขาคิดว่ากูเล่นจับโปเกมอนแน่เลย แน่นอน นะชี้กันอยู่เฮ้ยดูดีเจเพชรจ้าแม่งโปเกมอนอยู่ สวัสดีครับ เอาละครับเรากำลังใกล้ ผู้ปกครองอีกนะครับสี่สิบห้าสิบชีวิตผมจะไม่สามารถพูดได้นะครับ ให้เขาเข้าใจว่าผมกำลังจับโปเกมอนอยู่ก็พอ คุณเห็นไหมครับ เขินว่ะ เรามาไกลๆหน่อย ดูสิ มนุษย์พ่อกับมนุษย์แม่มารับเต็มไปหมด แล้วทุกคนก็คิดว่าดีเจเพชรจ้าจับโปเกมอน มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ทุบหน่อย ตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่เลย อ้า อ้าไป
And morning.
ไหน คุณจะพูดอะไรกับเพื่อนวันนั้นคุณบอกคุณอยากไลฟ์ไม่ใช่เหรอตอนนี้ไลฟ์อยู่ วันนั้นแม่งบอกอยากไลฟ์ตอนตีสามนะครับจะบ้าเหรอ เอาละครับผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะฟินกันแล้วนะครับ ภารกิจของผมได้ลุล่วงแล้ว ไหนโบกมือบ๊ายบายเพื่อนหน่อย <laughs> เออ ไปวันนี้เราจบภารกิจการไลฟ์ของเราในช่วงบ่ายๆนะครับ เฮียไปก่อนนะครับขอบคุณทุกหัวใจทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วย ใช่
เขียวอีกแล้ว
ใช่ ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วเดี๋ยวอาจจะเจอกันใหม่คืนนี้คืนนี้ บ๊ายบาย
ถ้าเป็นคืนนี้เดี๋ยวตอนตีสามตื่นมาเจอกันใหม่
ฮะฮะอะไรนะถ้าคืนนี้
ถ้าเป็นคืนนี้เดี๋ยวตอนตีสามตื่นมาใหม่นะ
โอ้โห
เหมือนเดิม
เห็นไหมมันแสบไหม มันบอกถ้าคืนนี้จะไลฟ์มันจะมาด้วยตอนตีสาม
ก็เหมือนเดิมในตอนตีสาม
อ่ะโอเค ไปแล้วดีกว่าแล้วเอ่อออกจากไลฟ์ไงอ่ะ รถตู้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย พี่บี ไปก่อนนะครับทุกคน ยังหาทางออกจากไลฟ์ไม่เจอเลย แล้วก็หารถตัวเองไม่เจอด้วย รถเราอยู่ไหนวะลูก
นู่น
ไหนอ่าอยู่โน่นอยู่โน่นโอเค Good boy ไปแล้วครับไปแล้วครับ อย่างเหนื่อย ดีไหม แล้วไอ้ตุ่ม sound effect ผมหายไปไหนวะ โอ้ย คืนนี้ตื่นมาตีสามอ่ะ คุณช่วยเล่าอาการหน่อยสิตอนที่คุณเป็น อะไรไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออาการเป็นไงคุณ
จูเก
เป็นไง อาการเริ่มแรกมันเป็นไง โอ้โหมีคนดูอยู่ตั้งเกือบเจ็ดร้อยคนมานั่งแคะขี้มูกเนี่ย เคยกินไหมขี้มูกเนี่ยเคยกินไหม
ไอก็จะเจอ
เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยจะคุยกับมัน ป้าถามว่าเคยกินไหมขี้มูกอ่ะ
ไม่เคย
รสชาติเป็นยังไง
ไม่เคย
มันเค็มไหม
ไม่เคย
ดีมากสอนมาดีสอนมาดี ทำไมตอนนั้นมีใครบอกป้านะ ว่ามันเค็มๆมันๆน่ะ
โกหก
มันเหนียวไหมมันเหนียวไหม
โอ้ยไม่เคยกินก็จะรู้ได้ไงมีเหนียว
อ๋อแล้วเพื่อนไทก้ามีใครกินไหม
ไม่รู้
เคยเห็นไหมเคยเห็นมี
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
แล้ว
โอ้ย
กลับบ้าน
ตึงตึงตึงโอ้โหข้อความเดี๋ยวนะผมขออนุญาตไล่ไล่ก่อนนะครับมันมาแบบเยอะมากอ่านไม่ทันเลยอ่ะบอกไม่เคยพูดไม่รู้เรื่อง ไทก้าต้องขายเว อ๋อทุกคนจำไทก้าได้ในเวอร์ชั่นขายเวเนาะ มีคนบอกว่าไทก้าขายเวให้ดูหน่อย เวเรามีกี่รสชาติครับตอนนี้
สามสิบ เอส เค ยู
โอ้โห คือตอนนี้มันไม่ได้เป็น รสชาติแล้วนะครับมันเรียกเป็น เอส เค ยู ละก็คือมี ลายผลิตภัณฑ์เนี่ยมากถึงสามสิบตัวแล้วนะครับมันก็มีทั้งโปรตีนพืชที่กำลังฮิตๆกันนะครับ มีทั้งเวย์โปรตีน isolate อะไรพวกเนี้ยเต็มเลย นะครับ สรุปแล้วทำไมกูไม่ปักตะกร้าวะ <laughs> โอ้ เอาละ ส่งทุกคนถึงฝั่งฝันแล้วนะครับทุกคนได้เจอน้องไทก้าแล้ว อวยพรวันเกิดให้นุ่นคนสวยหน่อย ได้ครับนุ่นครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับอวยพรวันเกิดให้คุณนุ่นหน่อยครับ
ใครอ่ะ
คุณนุ่นคุณนุ่น อวยพรหน่อยสิครับ ขอให้คุณนุ่นอะไรดี
เรื่อยๆ
ครับผม คุณนุ่นรวยเมื่อไหร่แล้วอย่าลืมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ หรือเปล่า ข้อความเยอะจังเลยเนาะ
อ่านให้หมด
อ่านให้หมดเลยนะน้องไทก้าหน้าทะเลน แล้วก็มีพี่แพทบอกว่าเจอกันตีสามนะก้า เจอกันตีสามไหวไหม ฮะ
อืม
ต้องพูดคำว่าครับสิมึงมาอืออืออะไรล่ะเว้ย เนาะ ต้องสอนมารยาทลูกซะหน่อยนะ ลูกชอบแบบว่าเด็กนอกอ่ะอืมเออโอเออาโอกระโดดเตะ นะครับเด็กที่มีมารยาทต้องพูดลงท้ายด้วยคำว่า คำว่า คำว่าอะไรครับ
ทำเองสิ
นะเฮียอ่ามายั่วกันอีก เอาละ TikTok ไม่ให้ไลฟ์ในรถนะคะ โอเคครับ ผมจะเลิกไลฟ์แล้วครับเนี่ย ผมไปก่อนนะครับทุกคน
รีบๆเลิกสิ
ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายก่อนไทก้าบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ อาจจะเป็นคืนนี้
ตีสาม
เรามีอุปกรณ์มาแล้ว เรามีอุปกรณ์มาแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย